การที่เราไม่ได้มงกุฎเนี่ยมันไม่ได้แปลว่าเราแพ้ กลับไปย้อนดูตัวเองแล้วก็บอกว่าดีที่สุดแล้วจริงๆ เพราะฉะนั้นมันไม่มีอะไรที่จะต้องเสียใจค่ะ ด้าเคยเป็นเด็กผู้หญิงคนหนึ่งที่ เป็นคนกลัวมากเลยอะ กลัวที่จะลองอะไรใหม่ๆ กลัวว่าเราจะ fail เพราะว่า ตอนเด็กๆเรารู้สึกว่าการ fail เป็นอะไรที่มันยิ่งใหญ่มาก เราไม่อยาก มันเป็นเหมือนการผิดหวังกับชีวิตเนาะ แล้วเราก็โตมาด้วยความที่ไม่มีความมั่นใจ เป็นคนหนึ่งที่ ด้วยการที่เราเคยเป็นโรคคลั่งผอมด้วย เป็น eating disorder มันก็ทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่ค่อยรักตัวเอง เราไม่มั่นใจ เราคิดว่าตัวเองทำไม่ได้อะ ซึ่ง กว่าจะข้ามจุดนั้นมาได้เนี่ย มันใช้เวลานานมาก กว่าเราจะแบบเรียนรู้ที่จะรักตัวเองใหม่อย่างเงี้ยค่ะ แล้วพอเราเรียนรู้ที่จะรักตัวเองได้เนี่ย เราก็เริ่มบอกกับตัวเองว่า ก็ทำไมอะ fail ก็ไม่เห็นเป็นไรเลย ก็ทำได้อะมันก็ไม่ได้ที่สุดของชีวิตไหม เพราะว่าตอนเด็กๆ พอเราคิดว่าแบบ fail เรื่องนู้นเรื่องนี้ แต่เรากลับไปคิดถึงช่วงนั้นอะเราแบบโหเรื่องเล็กมากเลย กลัวทำไมอะทำไมไม่ลองไปเลยอะ แล้วมันทำให้เรารู้สึกเสียดายโอกาสที่ วันนั้นเนี่ยเรากลัวเราเลยไม่ได้ทำแล้วมันกลับมาในอนาคตที่เรารู้สึกว่าเสียดายจังเลย เราก็เลยรู้สึกว่าโอเค ต่อจากนี้ไปฉันจะทำอะไรก็ได้ ถ้าอยากจะทำเพราะว่าการ fail มันเป็นแค่บทเรียนที่จะทำให้เราเรียนรู้ว่า จะประสบความสำเร็จเนี่ยมันต้องไปทางไหน ตอนที่เรารู้สึกไม่มั่นใจในตัวเองเนี่ย เสียงในหัวเราเนี่ยเป็นเสียงที่ น่ากลัวที่สุดเลยนะ มันเป็นเสียงที่บอกกับตัวเองตลอดว่าทำไมทำได้แค่นี้อะ ไม่ดีพอเลยจะสู้คนอื่นได้หรอ แต่เราต้องเรียนรู้ที่จะใจดีกับตัวเอง ต้องเรียนรู้ที่จะเปลี่ยนน้ำเสียงนั้นในหัวตัวเอง บอกตัวเองว่าไม่เป็นไร ก็ยังมีพรุ่งนี้นี่ ลองใหม่ได้ ไม่ใช่ที่สุดของชีวิต แบบอยู่ทำได้ เหมือนเราเนี่ยต้องคอยให้กำลังใจตัวเองอะคอย encourage ตัวเองว่าเอ้ยเธอทำได้ เธอทำได้ เธอทำได้ไม่ต้องกลัว มันคือความอยากจะเป็นนางงามของด้าเนาะ ความอยากเป็นจริงๆ เราเลยรู้สึกว่าการที่เราพัฒนาตัวเองมาถึงจุดนี้เนี่ย มันมาพร้อมกับ passion เราไม่เคยรู้สึกเหนื่อยที่จะทำมัน เพราะว่า นี่คือสิ่งหนึ่งที่จะทำให้เราไปสู่เป้าหมายของเราอ่ะก็คือการเป็นนางงามอ่ะแต่ละเป้าหมายเนี่ยมันก็จะมีการเดินทางไปสู่จุดนั้น อย่าลืมที่จะ enjoy กับโมเมนต์ตรงนั้น อย่าลืมที่จะเรียนรู้แล้วก็ไม่หยุดพัฒนาตัวเอง มีความฝันมีความคิดจะทำอะไรเนี่ยให้ทำไปเลย ไม่ต้องกลัวค่ะ ไม่ต้องกลัวว่าคนอื่นจะคิดยังไงสำคัญที่สุดคือเราคิดอะไร ทำให้มันเต็มที่ที่สุด เราก็เก่งเหมือนกันเนาะ นั่นคือสิ่งที่เราเรียนรู้มัน คือพอเราบอกว่าเราเคยเป็นเด็กคนหนึ่งที่แบบไม่มั่นใจในตัวเองไม่รักตัวเองเลย แล้วพอมันมาถึงจุดนี้เนี่ยแบบเธอก็ทำได้นี่ แล้วทำไมวันนั้นถึงแบบ แรงกับตัวเองจังเลย มันก็เลยทำให้เราเรียนรู้ว่าถ้าเราอยากจะทำอะไรจริงๆเนี่ยไม่ต้องหยุดพัฒนาตัวเอง แล้วก็การไปประกวด Miss Universe มันทำให้เห็นถึง Women Empowerment จริงๆ การที่มีนางงาม 74 ประเทศ ถึงแม้ว่ามันเป็นการแข่งขัน แต่ทุกคนไม่เคยที่จะมากดขี่คนอื่น เพื่อที่จะทำให้ตัวเองชนะ ทุกคนมีแต่ให้กำลังใจซึ่งกันและกัน ซึ่งมันเป็นภาพที่เรารู้สึกว่าโอ้นี่แหละภาพที่เราอยากเห็นบ่อยๆ ในโลกนี้ในสังคมเรา ก็แปลกแปลกเนาะสังคมเราแบบพัฒนามาถึงจุดนี้แล้ว แต่มัน <laughs> ก็ยังมีความไม่เท่าเทียมกันอยู่ ถึงแม้ว่าเราก็แบบสู้กันจังเลย equality แต่ในสังคมมันก็ยังไม่มี อย่างแรกเลยนะคะ แบบคู่สมรสอะควรเท่าเทียมกันได้แล้วค่ะ love คือ love เนาะ <laughs> ทำไมมันยังไม่เท่าเทียมกันอีก <laughs> รักก็คือความรักค่ะ เราควรให้เคารพเขา แล้วก็ให้เขาเลือกที่จะทำอะไรก็ได้กับชีวิตเขา เพราะนั่นคือชีวิตเขาเราไม่สามารถจะไปบงการเขาได้ค่ะ ก็อยากจะบอกผู้หญิงทุกคนนะคะว่า เราก็ทำได้เท่ากับคนอื่นในโลกนี้ อย่าคิดว่าตัวเองด้อยกว่า ตัวเองน้อยกว่า ตัวเองไม่มีค่า หรือว่าเสียงของเราไม่ดัง เสียงของเราดังค่ะ พูดจนกว่าเขาจะได้ยิน พูดจนกว่าเขาจะฟังเรา แล้วก็ให้รู้ว่าไม่ว่าความฝันคุณจะเป็นอะไรเนี่ย คุณทำมันได้ อยากจะเป็นกำลังใจตรงนี้